สอง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพีพีนะครับ
บ บิวกิ้นครับผม
ครับผมก็วันนี้เราจะมา พูดถึงรางวัลเนาะที่เราเพิ่งได้ไป 4 รางวัลนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ
ครับผม
ก็จะมี นำชายยอดเยี่ยม มีเป็นละครซีรีส์ยอดเยี่ยมแล้ว
และ ใช่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ
บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมแล้วก็เป็น Drama of the อะไรวะ
Drama of the Year
Drama of the Year ที่เป็นรางวัลโหวตนะครับ แล้วก็เป็นอีกรางวัลหนึงคือบท original ยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งหมดนี้บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะซึ่งปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่ทางนาฏราชได้นำรางวัลนี้มานะครับ ก็ที่จริง ตัวพี่เองพี่รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจที่แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ก็ได้ทั้งหมด4รางวัล ตัวพี่เองพี่อยากขอบคุณพี่บอส พี่อยากขอบคุณพี่ยง พี่ปิง พี่เบล แล้วก็พี่แท็พี่บอม แล้วก็พี่ๆทีมดูแลศิลปินนะครับ พี่ๆทีม music แล้วก็พี่ๆทีม production ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น part 1หรือ part 2นะครับ ก็สำหรับพีพีรู้สึกว่า ซีรีส์เรื่องนี้มีความหมายสำหรับพี่มาก แล้วก็ มันเป็นหนึ่งผลงานที่ตัวพี่เองภูมิใจ แล้วก็ ดีใจที่เห็นมันประสบความสำเร็จ แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ support เรามากขนาดนี้ แล้วก็ คอย คือเหมือนแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พีในการที่พีอยากจะพัฒนาตัวเองในการที่พี กล้าแสดงออกมากขึ้น หรือว่าในการที่จะทำให้พีภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ แล้วก็ ขอบคุณแปลรักฉันด้วยใจเธออีกทีนะครับ ที่ทำให้พี มีประสบการณ์ที่ดีที่พี่อาจจะ หาไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็ ทำให้พี่ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นขนาดนี้ครับ ขอบคุณทีมแปลรักจริงๆครับ
ครับก็สำหรับผม ผมว่าจริงๆ สำหรับทุกๆรางวัลเลยเนาะผมว่าจริงๆแล้วมันคือความสำเร็จ ของทีมแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกๆคนอะไรเงี้ยทุกๆรางวัลมันอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นมุมไหนหรือว่า ส่วนไหนที่มันถูกนำเสนอแล้วก็ได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการมากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่มันอยู่ในซีรีส์หรือละครเรื่องหนึ่งอ่ะ มันคือหลายๆองค์ประกอบรวมกันแล้วออกมาเป็นชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า อย่างตัวผมเองได้รางวัลนำชายอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว เราจะไม่มีทางแสดงหรือทำมันออกมาได้ดีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีองค์ประกอบอื่นๆที่ดีเราจะทำมันได้ไม่ดีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีคนเชื่อมั่นในตัวเราเราจะไม่ทำมันออกมาได้ไม่ดีถ้าเราไม่ได้มีบทที่ดีเราไม่ได้มี location ที่สวยเราไม่ได้มีความสมจริงอะไรเราไม่ได้มีทีมกำกับภาพทีมเสียงทีมไฟช่างแต่งหน้าช่างทำผมรวมถึงพลังงานที่พิเศษ ในกองของแปลรักฉันด้วยใจเธอที่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่เคยเจอที่ไหนดีกว่าคือสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอมันเป็นพลังงานบวกและเป็นพลังงานส่งเสริมที่ทุกๆคนอยากจะสร้างสิ่งนี้ให้ออกมาเป็น masterpiece ให้มันออกมาดีที่สุด ในความสามารถของทุกๆคนอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า ความสำเร็จของทุกๆรางวัลที่เราได้มันคือความสำเร็จของทีมที่เราสู้และร่วมสร้างมันมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมส่วนตัวผมเองก็จริงๆอยากจะขอบคุณพี่บอสที่ เชื่อ ในตัวผมและพี่พีว่าจริงๆแล้วในวันนั้นเราก็เป็นแค่เหมือนนักแสดงสมทบหนึ่งเรื่องในวันนี้เขา มอบโอกาสให้เรา ได้ขึ้นมาเป็นนักแสดงนำในเรื่องที่มีพล็อตหรือต่างๆที่ค่อนข้างท้าทายมากๆโจทย์อย่างที่ค่อนข้างกดดันเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำได้ เพราะว่ามีคนเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าที่เราเชื่อมั่นในตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็ขอบคุณพี่ยงที่จริงๆคอยสอนและคอยช่วยมาคอยอยู่กับเราตลอด ทั้งโปรเจกต์แล้วก็หมายถึงหลังจากนั้นด้วยคอย ดูแลชีวิตส่วนตัวของเราด้วยคอยเป็นเหมือนคนในครอบครัวที่คอยให้คำปรึกษาเราตลอดแล้วก็ ขอบคุณ ทีมบริหารศิลปินของบริษัทนาดาวที่จริงๆแล้วนอกจาก part ของการทำงานของเราแล้วเราก็ยังมีชีวิตส่วนตัวหรือว่างานอื่นๆที่เขาจะต้องคอยบริหารมันแล้วก็หา solution ที่ดีที่สุดให้กับตัวศิลปินเองก็คือตัวเราเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี พี่จอมหรือพี่เมษาที่คอยช่วยเราขนาดนั้นเราคิดว่าเราก็ไม่สามารถอยู่มาได้ถึงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกๆคนที่ร่วมสร้างมันแล้วก็ ใส่ เขาเรียกว่า attitude ที่อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดแล้วมันทำให้เราสนุกแล้วเราก็มีความสุขมากที่เราได้ทำมันออกมาอะไรเงี้ยขอบคุณพี่เบลสุพล ที่ทำเพลงแล้วก็จริงๆแล้วเหมือน อุปถัมภ์ผมในมุมของการเป็นศิลปินในการทำเพลงอีกคนหนึ่งเริ่มเชื่อในตัวผมแล้วก็เอาความเป็นตัวตนผมสร้าง identity ตัวผมแล้วก็ยังคอยเลี้ยงผมถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สุดท้ายขอบคุณนักแสดงทุกคนโดยเฉพาะพีพีที่จริงๆเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธออีกอะไรเงี้ยรวมถึงการที่เราเริ่มก้าวเข้ามาทำสิ่งนี้พร้อมกันแล้วก็ เริ่มเข้ามาทำสิ่งนี้พร้อมกันแล้วก็เหมือนกับว่า เรารู้สึกว่าการพัฒนาการของชีวิตเราในด้านของการแสดงมันเหมือนเราค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆครับเราค่อยๆโตแล้วเราค่อยๆเจอสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าความโชคดีของผมมันอาจจะเป็นการที่เราเจอสิ่งที่ยากไปพร้อมกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า คอย สู้คอยเป็นที่ปรึกษาแล้วคอย เหมือนผ่านด่านนั้นไปพร้อมๆกับเราตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำให้เราเก่งขึ้นเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นแล้วก็ เป็นคู่แสดงที่ดีที่สุดของผม ตลอดไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็ ขอบคุณพีพีมากที่ทำให้ทุกๆอย่างมันพิเศษแล้วก็ในนอกจากเรื่องงานแล้วมันยังมีเรื่องของการใช้ชีวิตในตอนทำงานตอนนั้นด้วยรวมถึงเวลาอื่นๆด้วยที่เหมือนกับว่าก็คอยช่วยแล้วก็คอยอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยผมว่าแปลรักฉันด้วยใจเธอมันเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึง หมายถึงทุกๆ element ของมันเลยนะผมว่าในอีกเวลาผ่านไปนานๆเรามองย้อนกลับมา มันอาจจะมีงานที่ดีในอีกมุมอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วแปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับผมมันก็จะ พิเศษแล้วมันก็จะโดดเด่นอยู่ในความทรงจำของผมไปตลอดจนผมเชื่อว่าจนผมแก่จนอะไรผมก็ยังจะจำมันได้เพราะมันพิเศษจริงๆมันคือก้าวใหญ่ในชีวิตของผมจริงๆในทุกๆมุมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รักเราสองคนรักงานที่เราทำออกไปสนับสนุนพวกเราแล้วก็ ให้ความรักกับเราในทุกๆทางอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการสนับสนุนหรือว่าในเชิงของการ มอบความรู้สึกที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าทุกๆอย่างเราและทีมงานทุกๆคนนะสัมผัสได้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราตั้งใจทำอะไรออกไปแล้วมีคนเห็นคุณค่าของมันให้คุณค่ากับมันแล้วก็ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราดีใจมากแล้วเราก็อยากจะทำงานที่ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกพัฒนาตัวเราเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นไปอีกแล้วก็ ทำสิ่งดีๆออกไปให้ทุกคนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ แล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณนาดาวบางกอกนาดาวมิวสิกแล้วก็ LINE TV นะครับ ที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมานะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ